ได้เวลาเปลี่ยนแว่นใหม่ในรอบ สาม ปี เพราะล่าสุดเริ่มมองไม่ชัดนี้จะขออนุญาตมาป้ายยาร้านตัดแว่นฝั่งธนที่ตัดโดยนักทัศนมาตรหรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา
วัน
ร้านนี้เลยค่ะแว่นตา ที ซี ไอ Glasses ร้านนะคะก็จะมีกรอบแว่นให้เลือกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่หรือว่าของเด็กก็มี วันนี้นะคะเลนส์ที่พี่จี้เลือกจะเป็นตัว
วัน
Transition Gen S นะคะ พร้อมกรอบแว่นราคาจะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแรกบอกตรงๆเลยนะว่าแอบตกใจกับราคาแต่แกฟังก่อนเลนส์ที่พี่จี้สั่งไปอ่ะแกมันเป็นเลนส์พิเศษนะที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้และเวลาออกแดดอ่ะมันจะเปลี่ยนสีในตัวด้วย
ตอน ตัว
ซึ่งสามารถช่วยลดอาการแพ้แสงแสบตานะคะ ต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกได้อีกด้วยหลังจากที่เราเลือกกรอบแว่นแล้วก็เลนส์เรียบร้อยก็มานั่งทำประวัติและนั่งรอคุณหมอเตรียมห้องสำหรับวัดสายตาแว่นเดิมนะคะ
หลัง จากนั้น
คุณหมอก็จะเอาแว่นตาอันเก่าของเรานะคะ ไปวัดค่าสายตาค่ะ เพื่อเทียบค่าสายตาระหว่างค่าสายตาเดิมกับปัจจุบันมานะคะ
ต่อมา
คุณหมอก็จะให้เรานะคะ วัดค่าสายตาที่เป็นปัจจุบัน พร้อมกับให้เรานะคะ ทดสอบการมองเห็นด้วยจ้านั้นนะคะ
จากนั้น
คุณหมอจะใช้เครื่องวัดสายตาอย่างละเอียดนะคะ วัดให้เราอีกรอบนึงหมอนะคะเขาก็จะค่อยๆเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาเราค่ะ
คุณ
ว่าเราใส่แล้วเป็นยังไงบ้างใส่แล้วปวดหัวเวียนหัวหรือเปล่าหมอค่ะคือใจดีมากแกคือให้ฉันลองใส่จนกว่าฉันจะรู้สึกว่าใส่แล้วสบายตาที่สุด
คุณ
คุณหมอนะคะ ก็พาเรามาวัด center ตาค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้แว่นตาที่ตัดออกมาเหมาะสมกับดวงตาเรามากที่สุดวัดค่าสายตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ
จากวัด
ก็กลับบ้านไปนอนตีพุงรอแว่นที่บ้านได้เลยจ้า
จาก
นั้นนะคะ ก็รอทางร้านจัดส่งให้ไม่เกินภายใน สามถึงห้า วันค่ะก็คือแว่นตาที่เราตัดมานะคะ
นี่
แก ตัวเลนส์ Transition Gen S โคตรสวยอะ
ยิ่งเวลา
โดนแดดนะจ๊ะแกบอกเลยแบบโอลงออร่ามากสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาพิกัดร้านตัดแว่นนะแนะนำเลยค่ะที่
ต่ำ
ที ซี ไอ Glasses ร้านนะคะจะอยู่ในซอยหมู่บ้านเศรษฐกิจค่ะ
กัด
เข้าไปในซอย หนึ่งร้อย เมตร ร้านอยู่ขวามือนะคะ รีบไปตามกันเลยค่ะทุกคน